ชิบหายแล้วทุกคนสนามแตก มาดูโค้ชสกลสนามแตกแล้วไม่ไหวแล้วเอา เหตุการณ์ประวัติศาสตร์เว้ยเอาสนามแตกแล้ว โอ้ยสนามแตกแล้วเว้ยเอาละ เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นะทุกคน เหตุการณ์ประวัติศาสตร์เว้ย เอาแล้วเว้ย นัดชิงแชมป์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถอยขอบถอยขอบ นัดชิงอะไรเกิดขึ้นได้ไหม โอ้โหสนามแตกลงมาหมดแล้วนะโอ้ยนี่20,000 คนจูไม่อยู่แล้วดูดิ เอาเลยเหตุการณ์ครับประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ครับประวัติศาสตร์ครับ อยากเป็นส่วนหนึ่งลงสนามเลย สนามแตกแล้วสนามศุภชลาศัย เอาเลย โอ้ มากกว่า 20,000 คนนะเนี่ยสนามบรรจุได้ 20,000 โหเหตุการณ์ครับประวัติศาสตร์
ประธานเราไงดีเรา
อยู่วันนี้แหละสบายใจ
อยู่วันนี้ดีกว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิต ประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมีอย่างนี้นะเว้ย
ไอ้ผมเนี่ยหมอดองหมอดองหมอดองครับหมอดองครับไป
เหตุการณ์ครับประวัติศาสตร์ใครจะเชื่อ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ
ไอ้บัตรทอง5,000ครับ
บ่าวดอน 5,000 เอาแล้วไงโอ้มาเอาดิ ขนาดข้างบนยังแน่นอยู่แล้วเนี่ย ข้างบนยังแน่นอยู่เลย แล้วดูข้างล่างดิ ข้างล่างเพิ่มอีกเท่าตัวเนี่ย
เนี่ยเราไปนั่งนี้ไหมล่ะ เนี่ยขึ้นไปนั่งไม่กล้อง
ปีหน้าขอสนามราชมังเด้อ สนามศุภเอาไม่อยู่ หมอนทอง fever รู้จักหมอนทองฟีเวอร์
หมอนทองครับบอล
หมอนทอง fever นะครับหมอนทอง fever ดูดิ สนามแตกของจริงยังมากันไม่หมดนะเนี่ย
ยกแปดริ้วมาเลย
โอ้โห น่าจะยกจังหวัดมาเลยอะทีเนี้ยไม่ใช่แค่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวแล้ว
อย่าว่าเขาเลยผมก็มาด้วย
ดูดิ ขนลุกเลย
ได้ไหมพี่
เฮ้ย
หาลงได้ปีนไหม เนี่ยเขาปีนเหยียบนี่กันอ่ะ ปีนเหยียบนี่เลยเขาปีนเหยียบนี่กันเดี๋ยวเขาจับ
เนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องเขาจับให้ก็ได้
เขาจับ
หมอนทองครับหมอนทอง
หมอนทองครับบอล อาโจ้
หมอนทองสู้เว้ย ดูดิ ไม่ใช่แค่หมอนทองนั่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเตะ ไปตามตูดกลับบ้านเลย
ก็มาเส้นเดียวกันนี่หว่า <laughs> มาเส้นเดียวกัน
บางน้ำเปรี้ยว
ข้ามได้ไหมเด็กข้ามได้ไหม
บางน้ำเปรี้ยวแค่ปากซอยบอกเลย ขี่กลับขณะนี้แวะ วัดสมานด้วยเลยทำบุญต่อ มาเลยโอ้โห มวลมหาประชาชน หมอนทอง fever โอ้โหโคตรสุดเลยว่ะ
เราวิ่งลงมาในสนามได้แต่อยากให้อยู่บริเวณด้านหลังที่มีลู่วิ่งนะคะตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ
มุมนี้ ได้เวลาถ่ายคุ้มกว่า ถ้าอยู่ข้างล่างมันมุมเดียวกับนักเตะมันไม่เห็น นะ
นั่งห้อยขา
เขาจะปีนไม่ใช่เหรอ
ไม่ปีน
เออ ถือดูหมวกดีๆอ่ะเดี๋ยวหมวกหล่น เอาเลย
มาทองเลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ประเทศไทยนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอล7สี นะ พ่อแม่พี่น้องพี่ปานาทั้งหลายมากันเต็มเลยมาเชียร์ลูกหลาน
หมอนทองต่อ2 ลูก
เออนี่บนอัศจรรย์เลยโห เอาเรื่อง มาเลย ขนาดบนอัศจรรย์ยังแน่นนะเนี่ยข้างล่างก็แน่นกว่าเนี่ยพอๆกับบนอัศจรรย์เลย หมอนทองฟีเวอร์เอาด้วยเนี่ยธงเนี่ยธงเนี่ยธงหมอนทองเนี่ย
โอ้โห แม่งก็ได้ตอนไม่ได้ เราไม่ได้สั่ง
อ่ะถือกล้องดิ เดี๋ยวถ่ายภาพนี้
แน่ๆนะ
ธงไปไหนวะ ธงไปไหนแล้ววะ
โจไม่แป้สดไอเนี่ยเฟสอ่ะ
อะไร
อันเนี้ย
ไม่ได้ไลฟ์สดแค่บันทึกไว้เดี๋ยวค่อยเอาไปลง
อ๋อ อะไรกันครับเนี่ย เว้ยมาแล้วเว้ย
สกลสู้
หมอนทองเนื้อหวานสนามคมนะครับ
ยังเข้ามาไม่หมดเลยนะ
บานอ่ะล้นสนามอ่ะ
เอาดิ เข้ามาไม่หยุดอ่ะ ปีหน้าขอราชมังเดอร์นัดชิงอ่ะ สนามสูงใหญ่ด้วยไม่อยาก ของคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
ต้องราชมังแล้ว
โอ้ถ้า ไม่พลาด
เหลือๆบอกเลยเหลือ
กูเนี่ยทะลักมาแล้วนะประตู แต่วิ่งไม่ได้
เอาไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่แล้ว
มันต้องเผื่อนักเตะเวลามันวิ่งมันสไลด์หญ้าเดี๋ยวมันจะเลยมาโดนเราเดี๋ยวเราบาดเจ็บ ก็ถึงห้ามชิดขอบไง
ใช่
เพราะกูก็เคยเตะมาก่อน เจ็บเลยสลบคาสนามเลย
ข้างบนไม่ลงมาแล้วนะคะ อยู่ด้านบนถูกต้องแล้วนะคะ เราอยากให้ทุกคนได้ชมแต่ว่าเปิดลงมาด้านสนามเนี่ย
พอยังพี่โจ 9 นาที
มันปัญหามันก็คือว่า